ตัวนี้ก็จะเป็นที่ตักของทอดนะคะ ก็จะมีทั้งตัวแบบหนามากๆ เป็นทองเหลือง ก็คือความละเอียดจะเยอะ หน่อย ซึ่งจะหาไม่ได้เจอไม่ได้กับรุ่นปกติทั่วๆไป ก็คือมันจะหนาประมาณสามชั้น เป็นพวกเหมือนเอ็กซ์ตร้านะคะ ส่วนใหญ่จะพวกขายครัวโรงแรมมากกว่า แล้วก็จะเป็นพวกตักของทอด อันนี้ก็จะวัดกันที่เส้นผ่าศูนย์กลางโดยโดยปกตินะคะ พวกกลุ่มทองเหลือง แล้วก็จะมีพวกกลุ่มอลูมิเนียมธรรมดาก็จะเป็น ก็จะเป็นพวกตักของทอดที่เป็นเป็นเส้นลวดนะคะ มันก็จะแบบแข็งแรงกว่าที่เขาขายของทั่วๆไปที่เจอในท้องตลาด ก็จะมีตะกร้อลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ตะกร้อลวกก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้าน ร้านไอ้กับข้าวโบราณ พวกร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณจะใช้กันเยอะ ก็คือมันจะหนา แล้วก็แข็งแรงนะคะ ก็ เอ่อมีอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ย ต้องการสอบถามกลุ่มที่ตักของทอดทั่วๆไป หรือว่าตาถี่ตาห่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระบุลงมาในในในไลน์หรือว่าในอีเมล เพราะว่าอย่างตัวในเว็บไซต์เราจะระบุรหัส แล้วก็รูปแบบลักษณะส่งให้ให้ดู นะคะ เพราะว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ย เพราะว่าบางทีลูกค้าความตาตาถี่ตาห่างก็ลูกค้าก็ไม่รู้เท่าไหร่ แล้วมันแข็งแรงพอไหมกับ กับการใช้งานในโรงแรมหรือใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการจะให้จัดส่งไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แจ้งได้ case by case by เอ่อ by my email นะคะ We can ship worldwide on wholesale via D H L นะคะ via D H L please contact by email สวัสดีค่ะ